แล้วตายโต๊ะนู่นไอ้นู่นเอ็มนู่นมันเอายาก
ไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วอุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อ่านี่เลยฮะ โอ้ยสนชิบหายกระต่ายสองอาทิตย์ ดูดูดูวิ่ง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  ไปไหนมานี่เลยไปเลยเดินวิ่งไปเลย
ตะกร้า
อย่าเคาะมัน อย่าไปเคาะมันให้มันวิ่งเล่น ดึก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 ก็เต็มเลย
ไปงูนตี้อย่ามางี้เดี๋ยวก็จับตาดิ เปลี่ยนด้วยแล้ว
นอนแล้ว ถึงทับมือแล้ว เอ้ยเอ้ยไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ
กัดเหล็กอีก
<laughs> ดื้อวะ ไปไหนกันแล้ว นี่ออกมาลูกออกมา
ออกข้าไปหาพ่อมึงไป
ออกมา นี่นี่นี่ นิ่ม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  ซนจริงเลยสองอาทิตย์ด้วยเนี่ย ฮะซนจังวะ ลายมันเสือเลยไปนู่นแล้ว หายหายไปไหนตัวหนึ่งแล้ว หืมหืมไปไหนแล้ววิ่งซนนะ ไปนู่นเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วโอ้ยวิ่งชนเหล็ก <laughs> ดื้อ
เจอ อย่าลงไป
ไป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 นู่นไปนู่น
หายไปไหนหมดเนี่ยอีกสองตัว
ไปนู่นดูตายเลยแหละ
เดินชนรองเท้าอีก
ไปนู่นไปไปแล้ววิ่งดื้อจังวะซนวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งดื้อที่นี่ นี่นั่งทำอะไร มันโดดไปนู่นแล้ว
เนี่ย
มาแล้วนี่มาแล้ว
ดูทานมนอนเฉยเลย
นี่มาแล้ว มาแล้วเต็มเลย นะเข้าตายรถแล้ว มานี่เลย
บะหมี
วิ่ง
่